สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์ติ๊กมารีรัตน์แก้วกานะคะอาจารย์ติ๊กพารู้ดูทำช่อง channel ช่องนี้ที่ YouTube นะคะวันนี้เนี่ย จั่วหัวไว้เลยค่ะ โรคไตเนี่ยนะคะควรหลีกเลี่ยงอะไรบ้างแล้วก็ควรกินอะไรแบบเนี้ยผลไม้ผักผลไม้ที่โรคไตควรเลี่ยงนะคะแต่ก่อนอื่นที่ไปพูดตรงนั้นเนี่ยขออนุญาตตรงนี้ก่อนว่า ไตเนี่ยนะคะ โรคไต เสี่ยงทุกวัยเป็นได้ทุกคนอันนี้หมอเขาพูดแบบนี้เลยแล้วก็สถิติประเทศไทยค่ะ เชื่อไหมคะ108 คนต่อวัน และมากกว่านั้นด้วยมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นลำดับนะคะทีนี้โรคไตสังเกตจากอะไรนะคะ 1 บวมตาบวมเท้าบวม หน้าบวมสังเกตไว้ก่อนเลย 2 ฉี่ไม่ออก ฉี่น้อย ฉี่น้อยฉี่บ่อยนะคะกลางคืนเดี๋ยวลุกขึ้นมาฉี่อย่างเงี้ยเอากันง่ายๆภาษาแบบนี้เลย ให้สันนิษฐานไว้ก่อนฉี่เป็นสีเลือดฉี่เป็นฟองนะคะให้สันนิษฐานไว้ก่อน ไปหาหมอไปพบแพทย์อย่าตัดสินด้วยตัวเองนะคะอย่าบอกว่าเป็นหรือไม่เป็นอะไรยังไงนี่1 2เมื่อรู้แล้วเนี่ยสาเหตุหลักมันมาจากอะไรไม่ต้องไปถามถึงนะคะเพราะบางคนเนี่ยเป็นเพราะน้ำท่วมปอดบางคนเป็นเพราะกินสมุนไพรที่ไม่ได้คุณภาพนะคะบางคน เป็นเพราะ เขาเรียกอะไรอะติดเชื้ออย่างแรง แบบเนี้ย ยาต้านอักเสบที่เรากินกันนะคะ แม้แต่ อย่าลืมนะคะไทลินอล ถ้ากินโดยที่ไม่ได้ไข้เลยกินไทลินอลเป็นประจำนั่นแหละค่ะเดี๋ยวก็โรคไตก็ถามหาโรคไตโรคตับถามหาเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกันได้หมดระวังนะคะระวัง ก่อนเป็นหรือเป็นแล้วเลี่ยงอะไรบ้าง อาหารรสจัดทุกชนิด โดยเฉพาะเค็ม ห้ามเลยนะคะซอสน้ำปลาเกลือ อะไรทุกอย่าง นะ ซีอิ๊ว ไม่ให้นะคะไม่ให้กินน้ำมันหอย
ซอสหอย
หนีนะคะหนีห่างจากสิ่งเหล่านี้นะคะ 2นะคะ คนที่เป็นแล้วนะคนที่เป็นแล้ว คนที่ยังไม่เป็นก็ระวังอย่ากินเค็ม ไตกลัวที่สุดคือกลัวเค็มค่ะ รู้กันตรงนี้ไว้เนาะ ผลไม้ล่ะ หลักการเลยค่ะผลไม้สีส้มสีเหลือง ระวังไว้ก่อนแต่ใส่เสื้อสีเหลืองไม่เป็นไรนะคะ <laughs> โรคไตไม่ห้ามไม่ได้ห้ามใส่เสื้อสีเหลืองนะคะก็ใส่ได้วันนี้วันจันทร์อาจารย์ติ๊กมาวันจันทร์ก็มาแบบเหลืองเลยนะคะ
ไข่ทอดอะ
เพราะฉะนั้นนะคะก็ไข่ก็กินไข่ขาวนะคะเป็นหลักอย่ากินไข่แดงนะคะอันนี้ก็บอกกันอย่างนี้นะคะ ผลไม้เหลืองทุกชนิดผลไม้ส้มทุกชนิด แต่ มีอะไรบ้าง ที่ ควรระวังอย่างมากเพราะว่ามันไม่ได้เหลืองจัด กล้วยทุกชนิดค่ะห้ามเลย โพแทสเซียมสูงเนี่ยห้ามหมดเลย คนเคยช็อกเพราะ อะไร มะเฟือง นะคะกินมะเฟืองน้อยหน่าทับทิมห้ามหมดนะเห็นไหม ขี้เหล็กใครชอบกินแกงขี้เหล็กยกมือแต่คนหนึ่งแหละนะคะชอบกินแกงขี้เหล็กห้าม ชอบกินเมี่ยงคำใบชะพลูห้ามนะคะเห็นไหมบรอกโคลีห้ามนะคะ มะเฟืองนี่สุดท้ายฝรั่งค่ะเขียวเขียวเขียวนึกว่าไม่มี ฝรั่งมันเป็นอะไรมันโพแทสเซียมเยอะขนุน นะสับปะรดห้ามหมดนะคะ แครอทก็ห้ามนะคะส้มเขาก็ให้กินน้อยๆให้กินอยู่บ้างนะคะแตงโมให้กินอยู่บ้างประมาณ10 คำอะไรประมาณนี้ไม่เกินนั้น เพราะรักษาสมดุลให้ดีนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะมันมีโพแทสเซียมเยอะ กินแล้วเนี่ยมันช็อกได้นะคะ แต่ วันนี้จะมาบอกอะไรเอ่ย ที่มัน ไม่น่าเชื่อ นี่ค่ะ มองออกไหมคะมันมีเนื้ออยู่ในนี้ก็คือเนื้อมะพร้าวน้ำมะพร้าวห้ามโดยเด็ดขาดสำหรับคนเป็นโรคไต อันนี้อีกอันนึงค่ะ แก้วมังกรไม่น่าเชื่อเนาะแก้วมังกรก็ห้ามอะโวคาโดห้ามเสาวรสห้าม กีวีห้ามไอกีวีเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยแต่กล้วยเนี่ยนะคะมีโอกาสน้อยหน่ามีโอกาสที่เราจะกินเพราะว่าเราคิดว่ามันไม่เหลืองไง สุดท้ายมันไม่ได้นะคะ อะไรบ้างที่ควรกิน อาจารย์ติ๊กให้อันดับแรกเลย ใคร ชอบนะคะกดติดตาม Subscribe กันเข้าไปกดกระดิ่งติ๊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 งกันหน่อยนะคะ อะไรเอ่ย ที่ ใครเจ็บคอ เป็นไวรัสโคโรนาหรืออะไรเนี่ย กินอะไรต้มกินอะไร ขิงค่ะ กินเลยนะคะ คนเป็นโรคไตกินขิงได้ดีมากๆกระเทียมหลินจือนะคะ องุ่นเขียว หอมหัวใหญ่ กระเจี๊ยบกินได้นะคะแล้วก็ ใบบัวบกและแอปเปิลเขียวค่ะ อันนี้เป็นของดีมีไม่กี่อย่างเอาเป็นว่าของดีๆที่กินได้เนี่ยประมาณ10อย่างเอง นะคะสำหรับคนเป็นโรคไตอะไรควรเลี่ยงอะไรควรกิน ที่สำคัญนะคะเป็นโรคไตแล้วอย่ากังวล ตั้งแต่เด็กไปจนถึงอายุ90ก็ยังเป็นได้นะคะ พี่ๆเราหลายคนเนี่ยก็เป็นอยู่แล้วก็ล้างไตกันส่วนใหญ่ผู้สูงอายุก็จะไปฟอกไตที่โรงพยาบาลการรักษามี2วิธี วิธีที่1คือการไปฟอกไตฟอกเลือดนะคะใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงต่อวันในการที่จะถ่ายเลือดนะคะเหมือนกับฟอกเลือดเนี่ยค่ะ คุณหมอจะเป็นคนทำเท่านั้นก็ระวังการติดเชื้อนะคะ อันนี้ก็ยิ่งโควิดนี่ก็ยิ่งแบบอันตรายนะคะสำหรับอันนี้ นะครับต้องปลอดจริงๆนะคะก็ โรงพยาบาลบางแห่งก็ คนเป็นโรคไตอะค่ะเขาติดเชื้อมาจากหลาน มาจากลูกมาจากหลานที่แบบมาจากกรุงเทพนะคะเป็นจังหวัดเสี่ยงนี่แหละเสร็จแล้วเป็นโรคไตไม่รู้ตัว แต่เขาก็ไปตรวจปกตินะคะสุดท้ายเนี่ยทำให้พนักงานเจ้าหน้าที่หน้าห้องโรคไตเนี่ยเป็นโควิดไปด้วยแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงก็ปลอดภัยหมดแล้วล่ะนะคะหลานเขาที่เป็นคนพาไปก็ติดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ รักษาด้วยการฟอกเลือด สัปดาห์ละ3ครั้ง4ครั้ง2ครั้งแล้วแต่อาการ ซึ่งไตเนี่ยมันจะมี5ระยะนะคะระยะแรกก็ดูแลง่ายหน่อยระยะ2แต่ว่ายังไงก็ไม่หายขาดนะคะบอกก่อนเตือนก่อนเพราะก็ดูแลรักษาด้วยการระวังตัวอยู่ได้เป็น20ปีอะค่ะน้องคนหนึ่งที่เป็นญาติกันก็อยู่ได้เป็น20ปี เพราะก็ไม่ได้อันตรายถึงขนาดนั้นแต่ก็ช็อกไปได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะคะเคยเจอคนแบบ3ชั่วโมงไปเลยก็มีไตวายเฉียบพลันนะคะก็บวมชึ่งเลยฉี่ไม่ออกมาคือเขาอาจจะเป็นก่อนหน้านั้นแล้วหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าที่เราเห็นก็คือ3ชั่วโมงนะคะเพราะอันนี้เนี่ย อีกอันนึงวิธีการรักษาก็คือการล้างไตด้วยตัวเอง กลับมาทำที่บ้านตัวเองได้นะคะใช้น้ำยาที่มีคุณภาพซึ่งเขาก็จะส่งให้เนี่ยนะคะอันนี้เนี่ยสามารถที่จะต้องผ่าตัดช่องท้องเหมือนกับปิดเปิดวาล์วนะคะ เอาน้ำเข้าไปวันหนึ่ง200 ซีซีต้องเอาออก200 ซีซี ต้องวัดปริมาณน้ำกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นต้องปลอดฆ่าเชื้อให้ดีนะคะต้องมีน้ำเกลือต้องมีแอลกอฮอล์ที่ดีแล้วก็มีสถานที่ที่เหมาะในการที่จะนอน ล้างท้องนะคะก็ ใกล้ตัวนี้ก็คนขับที่เคยอยู่ด้วยก็เป็นนะคะก็ดูแลตัวเองด้วยกันล้างไตวันละ3ครั้งนะคะอันนี้ก็ มาแบ่งปันกันสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นคลิปที่ยาวหน่อยแต่ว่าจำเป็นนะคะแล้วแนะนำค่ะแนะนำ ถ้าอยากกินกาแฟจริงๆขอให้กินกาแฟตัวนี้เบโซเมื่อกี้อะค่ะที่พูดบอกว่าหลินจือกาแฟเบโซนี่มีหลินจือนะคะน้องเขากินแล้วเนี่ยค่าเลือดไตเนี่ยดีขึ้นนะคะแต่ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นจะเอาของคนหนึ่งไปใช้อีกคนหนึ่งไม่ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพบกันเท่านี้ อย่าลืมติดตามด้วยการกดกระดิ่งนะคะสวัสดีค่ะแชร์กันไปให้เยอะๆหน่อยนะคะแชร์กันไปแบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ